จัดไปจัดไป ลงลง นี่หักเสื้อไปเลย หักเสื้อ
จะพวงมาลัยเนาะ
ฮะ
เอ๊ะจะพวงมาลัย อันนี้ประมาณ
อันนี้มันอะ
นาทีนี่
กี่ยุบลาเนี่ย
นะ
กี่ยุบลา
โยยะ40 นาทีต่อมาโมงนะ
รอมาโมง
อะไรตอน
ใส่สมาธิ
เรายะตาม20 นาทีอะไร
เวทีเวที
ตอนเราไปชอบมันโค้งแล้วยังเดินมือผม
อ่า
ประมาณยังมาไม่กว่า ยามาโมงปราม
โอ้ มือแตรงซ่อนอ้อมา ยาตะสลับไป
ต้องวิ่งบ้าง
ฮะ
ไม่ต้องวิ่งบ้าง อันนี้
นี่เนาะนักโทษนักโทษ อ่ะถ่ายผมถ่ายคืนอ่ะไปเราเอาไปเลย เห็นไหมเนี่ยเตี้ยเราตาม เนี่ยหมดเตี้ยตามทึก เดี๋ยวเราแยกตลอด ไม่ต้องรีเนาะ ไม่ต้องวีนไม่ต้องวีนโรงพยาบาล เออ ได้ดูตลอดเดียว เรียนค้า หมู่บ้านชาวประมง เออนี่มาคือไตรนี่ ไม่มาไตรคือไตร
วะ
คือไตรน่ะ
ไตร
ได้ ตั้งซ้ายรถไตร เนี่ยรถไตรบ้านรถไตร นี่เหรอ
จำพูดเขา
ฮะ
จำพูดเขา
ชีวิตแม่งโคตรตรูเลยเดี๋ยว ลงเลนก่อน ลงเลน ความหมายพรุ่งนี้ลงเลน โลไปนี่มา ไปมันลื่น
คุณต้องแค่ตาแค่เคสน่าจะเหลือเรียกเนาะ
ได้
มันช่วยเหลือ จอวาน น่าจะไม่
อันนี้จะลงน้ำได้นี่ อ่ะเราตึกข้างข้างตึกเรียกแล้วหนู เนาะ
แค่เทสสุดยอดเลย
ได้ นี่บอกที่ได้ร่องน้ำนี่บอก បងแค่เวียงแค่กระเดาไม่ตื้ออดค่ะ
អត់ទេ
อ่ะตื้อส้มทอดมือวันอ่ะ
អត់ប្រាប់ដាល់មួយទេ
ส้มทอดมือวันอ่ะ ตอนมือตะกุ้งเลย แน่เตะยังมันโฮบายอ่ะเตะมือเลย
ហ៎
ว่าวัดแล้วโฮบายในจรังอ่ะเตะ โอ้ เนี่ยยังเจสกีอยู่เลยเนี่ยจะมาน่ะลง
การเจ็บ
เจสกีนะจีเจสกีนะจะมันมา แต่คือโทโมเกผ่อน เรือส่วนนี้เกผ่อนเนาะ จะไปแทกอ่ะ ข้างๆไม่ตื้อเลย
ฮะ
ข้างๆไม่ตื้อเลย โอเคนี่ไม่ตื้อเลย แล้วมันจะทนตื้อบานหมด
ช่วยทำใจกันต้อง กลางโม
ได้
กลางโม กลางโม
ฮะ
กลางโม จะเป็นปูแล้วกันเนาะ
เด้ง เอาลีในสร้างทุก เฮ้ย เอาแบล็คเลยวะ
ฮะ
แบล็ค อันใหญ่นี่เป็นทางลง อันใหญ่นี่เป็นบ้านเป็นทาง เออ แบล็ค เมื่อวันก็ขโมยน่าจะกอบใจเลย นี่ ขโมยกิน
สารเนาะ
สาร โอ้ สิงห์ทะเลสาบ สิงห์ทะเลสาบ
ไปได้กันขโมยนะ
ขโมย ขโมยกิน ไม่หรอก เราก็ลงไปหน่อย ก็หรอก เอาแต่รอยเข้ารอยเลย ที่เราจะดูเลยเนาะ อันนี้บอลใหญ่ นี่ทำไมที่มาหาเนี่ยนะ ลง ลง โอ้ย ไปเลย ฮะ เอาแต่ไปถ่ายคลิปดู ฮะ